สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวสัตว์เลี้ยง Doppelganger สัตว์เลี้ยงที่ไม่สามารถที่จะสุ่มหาได้เหมือนสัตว์เลี้ยงปกติทั่วไป แต่การที่จะเป็นเจ้าของได้นั้น ก็จะต้องเป็นที่หนึ่งในฤดูการล่าต่างๆเท่านั้น ซึ่งในส่วนของความสามารถนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ โดยสำหรับ Doppelganger นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างเท่ครับ อีกทั้งด้วยความที่มีออร่าสีฟ้ากระจายอยู่รอบตัวเนี่ย ก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอยู่พอสมควร ซึ่งค่าตัวนั้นก็อยู่ที่ แปดพัน เหรียญทองนะครับ และการที่เราจะซื้อ Doppelganger ในครั้งต่อๆไปเนี่ย ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาครั้งละ สองพัน เหรียญทองนั่นเอง ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าด้วยความที่เรทราคานั้นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับสัตว์เลี้ยงเทพเป็นอย่างมากเลย แล้วแบบนี้เนี่ย Doppel จะมีความสามารถใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับสัตว์เลี้ยงเทพเหล่านั้นหรือไม่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกเลย นั่นก็คือส่วนของสกิลนั่นเอง Doppel นั้นจะมี Passive Skill ที่มีชื่อว่า Halo of the Dead โดยสำหรับความสามารถก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้ในทุกๆหนึ่งวินาทีศัตรูจะสูญเสียพลังชีวิตเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบส เอ ที เค พื้นฐานของ Doppel โดยความเสียหายนี้เนี่ยก็ยังจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะด้วย อีกทั้งนะครับในทุกๆสองวินาทีเนี่ย Doppelganger ก็จะทำการมอบ stack หลงไหลนะครับเป็นจำนวนหนึ่ง stack ให้กับทั้งตัว Doppel เอง แล้วก็ตัวละครที่เราให้ Doppel เนี่ยเป็นผู้ติดตาม ซึ่ง stack หลงไหลหนึ่งขั้นนะครับก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้เป็นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะเก็บสะสมได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน ยี่สิบ ขั้น นั่นก็เท่ากับว่า Doppel นั้นสามารถที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แต่ว่าในตอนใช้งานจริงหากเราต้องไปลงโหมดที่มีระยะเวลาในการเล่นที่ค่อนข้างน้อย อย่างเช่นโหมดผจญภัยนะครับ stack ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเก็บได้ไม่ครบ ยี่สิบ ขั้น อย่างในตัวอย่างที่ผมลองเอามาให้ดูนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ขั้นเท่านั้น ดังนั้นนะครับความสามารถในการ boost damage ตรงนี้เนี่ยจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของแต่ละโหมดนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Active Skill กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่สกิลแรกนั่นก็คือ Death Contract โดยสกิลนี้นะครับจะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด ลดการต้านทานสถานะของศัตรูเหล่านั้นลง แล้วก็ลดค่าฟรีของศัตรูเหล่านั้นเนี่ยได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับก็ยังจะทำการเพิ่มค่า Critical Rate ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ดังนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นสกิลที่มีความสามารถทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปพร้อมๆกับการมอบ debuff ศัตรู แล้วก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับทีมด้วยการเพิ่มค่า Critical Rate ให้ได้นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับนั่นก็คือ Crushing Spiral สกิลนี้นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวที่รุนแรงเนี่ยให้กับศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูตัวนั้นนะครับไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาที นอกจากนี้นะครับหาก Doppel เนี่ยทำการใช้สกิลนี้ในขณะที่มี stack หลงไหลเป็นจำนวน ห้า ขั้นขึ้นไป ก็จะทำให้สกิลเนี่ยมีโอกาสโจมตีติด critical ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งก็ยังจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการเอาพลังชีวิตที่สูญเสียไปของศัตรูเนี่ยมาคำนวณเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับความสามารถสุดท้ายของสกิลนี้นะครับนั่นก็คือสามารถที่จะลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูตัวที่ถูกโจมตีเนี่ยออกไปได้นั่นเองครับ ทีนี้เราลองมาใช้งานจริงกันครับ โดยหลังจากที่เราเนี่ยรู้ความสามารถทั้งหมดของ Doppel ไปกันแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพอจับใจความได้ว่า Doppel นั้นสามารถใช้สกิล Clashing Spiral สร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวเนี่ยได้อย่างรุนแรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยจะไม่ได้เรื่องเลย เพราะว่าอย่างสกิล Death Contract เองนั้นก็เป็นสกิลที่เน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยจะไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับ Clashing Spiral รวมไปถึงตัว Passive Skill เองเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ในทุกวินาทีตั้งแต่ต้นจนจบเกมอีกด้วย ดังนั้นนะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายโดยเฉพาะกับโหมดที่มีระยะเวลาเล่นที่ค่อนข้างนานเนี่ย Doppel ก็สามารถสร้างความเสียหายได้ดีในระดับหนึ่ง ทีนี้เรามาดูโหมดที่ใช้ระยะเวลาในการเล่นที่น้อยมากๆอย่าง พี วี พี โหมดกันบ้างนะครับ แน่นอนเลยครับว่าความสามารถในการ boost damage ของ Doppel นั้นค่อนข้างที่จะแย่ในโหมดนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยบางเกมเนี่ยมันจบไวซะจน stack หลงไหลนั้นได้ยังไม่ถึง สิบ stack ซะด้วยซ้ำไป ที่เหลือเนี่ยก็ต้องมาลุ้นเอาครับว่า Doppel นั้นจะทำการสุ่มใช้สกิลที่มีความสามารถในการมอบ buff เพิ่ม Critical Rate ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมหรือไม่ แล้วก็ Crashing Spiral นั้นถ้าตัดเลือด Crusader ได้ทันเนี่ยก็จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากครับ เอาละครับต่อมาเรามาดูสัตว์เลี้ยงที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันดูบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวแรกนั่นก็คือ Baphomet นั่นเอง โดยสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ามี stack วิญญาณครบตามที่กำหนด ก็สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเหมือนกันนะแต่สิ่งที่ Baphomet เนี่ยทำได้ดีกว่านั่นก็คือในเรื่องของการ Crowd Control ครับ สามารถที่จะ stun แล้วก็ knock back ศัตรูได้ ซึ่ง Doppel เนี่ยจะไม่มี อีกทั้งนะครับถึงแม้ว่า Baphomet เนี่ยจะ boost damage ได้น้อยกว่านะครับ โดยรวมเนี่ยก็จะ boost เอ ที เค ขึ้นมาได้ หนึ่งพัน หน่วย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ Doppel ที่สามารถ boost ขึ้นมาได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่มันน่าสนใจกว่าก็คือ Baphomet นั้นสามารถที่จะ boost damage ได้เร็วกว่านะครับ ในขณะที่ Doppel นั้นกว่าจะ boost damage ขึ้นมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะต้องรอสักพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียว แต่นอกเหนือจากเรื่องพวกนี้แล้วนะครับ Doppel เนี่ยจะเหนือกว่าในทุกทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างความเสียหายที่ทำได้มากกว่า base status ที่เยอะกว่าทำให้สามารถที่จะถ่ายทอดไปถึงตัวละครหลักที่ Doppel เป็นผู้ติดตามเนี่ยได้มากกว่า สามารถที่จะลบ buff แล้วก็ตัดเลือดศัตรูได้ และที่สำคัญเลยนะครับก็คือมีความสามารถในการมอบค่า Critical Rate ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ซึ่งความสามารถเหล่านี้เนี่ย Baphomet จะไม่มีนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวต่อมาครับที่จะหยิบมาเปรียบเทียบกับ Doppel นั่นก็คือลอร่านั่นเอง โดยสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆนะครับเหมือนเป็น Doppel ในเวอร์ชันอัปเกรดเลยก็ว่าได้ เพราะมีความสามารถที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันแต่ว่าจะดีกว่าขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง สามารถที่จะ stun ศัตรูได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนะครับความสามารถในการ boost damage เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ที่ถึงแม้ว่าจะต้องเก็บ stack เป็นจำนวนมากคล้ายๆกันกับ Doppel แต่ว่าในทุกครั้งที่ใช้ skill เนี่ยก็จะได้รับ stack เพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถ boost damage เนี่ยได้เร็วกว่า Doppel ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่ว่าลอร่าเนี่ยจะมีความสามารถที่โดดเด่นเหนือกว่า Doppel ในทุกทางนะครับ เพราะว่าก็จะมีความสามารถบางอย่างที่ Doppel มี แต่ว่าลอร่าไม่มี อย่างเช่นความสามารถในการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไป ความสามารถในการตัดเลือด แล้วก็ความสามารถในการ boost ค่า Critical Rate ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม อีกทั้งก็อย่าลืมนะครับว่าลอร่าเนี่ยมี skill ที่จะทำการหักพลังชีวิตของตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมลงเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือเป็นความสามารถที่ค่อนข้างอันตราย แล้วก็จะต้องใช้อย่างระมัดระวัง แต่ว่า Doppel เนี่ยจะสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจ เพราะว่าไม่ได้มีความสามารถในการ debuff ตัวละครที่อยู่ในทีมตัวเองแบบลอร่าครับ และสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวที่สามที่ผมจะหยิบมาเปรียบเทียบนั่นก็คือธนาทอสนั่นเองครับสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็มีความสามารถที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับ Doppel ไม่แพ้กันกับลอร่าเลยนะครับ แต่ว่าทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายรวมไปถึง base status เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างจาก Doppel พอสมควร ส่วนในเรื่องของการ boost damage นั้นธนาทอสเนี่ยสามารถ boost ค่า เอ ที เค ให้กับตัวละครที่ธนาทอสเนี่ยจะต้องเป็นผู้ติดตามเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีความสามารถในการที่จะมอบ stack พลังปีศาจนะครับที่จะช่วย boost ค่า P damage ขึ้นมาให้ได้อีกด้วย ซึ่งความสามารถตรงนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับที่จะมีความสามารถในการ boost ค่า P damage ขึ้นมาได้เหมือนกันกับธนาทอส ดังนั้นหากใครที่ให้ความสำคัญในส่วนของตรงนี้นะครับธนาทอสเนี่ยก็จะดูน่าสนใจขึ้นมาเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้านอกเหนือจากเรื่องของการสร้างความเสียหายได้ดีกว่า มี base status ที่มากกว่า และในเรื่องของการ boost ค่า P damage ขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่า Doppel เนี่ยมีความสามารถอีกหลายอย่างที่น่าสนใจที่ธนาทอสไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไป สามารถที่จะตัดเลือดศัตรูได้ สามารถที่จะมอบ debuff อย่างการลดการต้านทานสถานะ หรือว่าลดค่าฟรีของศัตรูลง อีกทั้งนะครับในการเอาไปใช้สู้ในโหมดที่มีระยะเวลาในการเล่นที่ค่อนข้างนานเนี่ย Doppel จะสามารถ boost ค่า เอ ที เค ได้มากกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถ boost ในส่วนของ P damage ขึ้นมาได้ แล้วก็ยังมีความสามารถในการมอบค่า Critical Rate ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วยเลยครับ ส่วนต่อมาที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้กันนั่นก็คือหลังจากที่ได้ Doppel มาแล้วเอาไปใส่ให้ตัวละครอะไรจะคุ้มค่าที่สุด แน่นอนแหละครับว่าก็จะต้องเป็นตัวละครสายโจมตีกายภาพ โดยเฉพาะพวกสายโจมตีกายภาพระยะประชิดนะครับ เพราะว่า Doppel เนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะเพิ่มค่า Max เอช พี ค่า P Damage แล้วก็ Critical Rate มาให้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นนะครับหากในทีมของใครมีตัวละครอย่าง Knight Assassin หรือว่า Rogue ก็สามารถที่จะหยิบเอา Doppel เนี่ยไปใช้งานร่วมกันได้เลยครับ โดยภาพรวมแล้ว Doppel เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ โดยสำหรับใครที่มีตัวละครสายโจมตีกายภาพนะครับ Doppel เนี่ยก็น่าจะเป็น choice ที่น่าสนใจ และยิ่งมีความสามารถในการ boost ค่า Critical Rate ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ก็ยิ่งทำให้ Doppel นั้นเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่ควรมีติดทีมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ทีนี้นะครับในส่วนของข้อเสียเนี่ยหลักๆผมมองว่า Doppel นั้นน่าจะมีความสามารถในการ Crowd Control ติดมาให้สักหน่อยนะครับ เพราะอย่างน้อยๆถ้ามี stun หรือว่าความสามารถในการขัดไล่มาเนี่ยก็จะทำให้การขัดบอสรวมไปถึงการเอาไปใช้งานใน พี วี พี นั้นดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกทั้งนะครับการที่จะหา Doppel มาครอบครองได้นั้นมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรครับ เพราะเราเนี่ยจะต้องเป็นอันดับหนึ่งในกิจกรรมฤดูกาลล่า และเราก็จะต้องมีทองเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ เพราะว่าตั๋วเนี่ยจะมีระยะเวลาคงอยู่แค่ เจ็ด วันเท่านั้น หากเรานะครับมีทองน้อยกว่า แปดพัน เหรียญเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ตั๋วมาสุดท้ายก็จะไม่ได้เป็นเจ้าของ Doppel อยู่ดีและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของการรีวิวสัตว์เลี้ยง Doppelganger ซึ่งหากใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ